อันดับแรกเข้ามาที่แอปเป๋าตังนะครับ แล้วกดไปที่ G Wallet ให้กดเข้าไปใช้สิทธิ์คนละครึ่ง เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปเช็ค ว่าร้านที่เราใช้บริการอยู่ร่วมโครงการหรือเปล่า กดเข้าไปร้านค้าในโครงการ กดเข้าไปตรงค้นหา จะเข้ามาหน้านี้ ซึ่งร้านที่ผมใช้บริการอยู่เข้าร่วมโครงการด้วย อันแรกเลย ตรงนี้ให้เพื่อนๆกดเข้ามาที่แอปเป๋าตังใหม่นะครับ แล้วกดไปที่ G Wallet เหมือนเดิม แล้วกดเข้าไปใช้สิทธิ์นะครับ ตรงนี้ให้เพื่อนๆ บอกกับร้านค้าว่าเราจะใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะครับ แล้วเขาจะมี QR code ให้เราสแกนตามราคาของสินค้าชิ้นนั้น กดสแกน QR code เพื่อใช้สิทธิ์นะครับ ตรงนี้เขาจะถามว่าให้ตั้งค่าเปิดกล้องหรือเปล่า ผมก็กดเปิดกล้องนะครับ ผมใช้ iPhone นะครับ แต่ละเครื่องก็จะถามไม่เหมือนกันนะครับ เข้ามาที่แอปใหม่นะครับ กดไปที่ G Wallet เหมือนเดิม กดไปที่ใช้สิทธิ์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดมาที่สแกนเหมือนเดิม ตรงนี้ให้สแกน QR code ของทางร้านนะครับ ก็จะมีราคาของสินค้าขึ้นมา ให้กดไปที่ยืนยันการชำระเงินนะครับ แล้วกดเข้าไปตรงเติมเงินนะครับ เลือกธนาคารนะครับ ตรงนี้ให้ทุกคนคัดลอกรหัสนะครับ แล้วเข้าไปที่แอปธนาคารของเรา ตรงนี้ผมกดที่ธุรกรรมของฉันนะครับ ตรงแอป SCB นะครับผม แล้วก็เข้าไปตรงเติมเงินนะครับ ตรงนี้ผมจะทวนนะครับ ก็คือไปที่การเติมเงินนะครับ ไม่ใช่การโอนเงินนะครับ กดไปที่เติมเงินพร้อมเพย์นะครับผม วางรหัสที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้เลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ให้เพื่อนๆเติมเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่ต้องมากกว่าราคาสินค้าที่เพื่อนๆจะซื้อนะครับผม แล้วก็กดยืนยันไปนะครับผม กลับมาที่แอปเป๋าตังนะครับ ตรงนี้กดกลับไปนะครับ ตรงนี้ผมซื้ออาหารในราคา 150 บาทนะครับ แล้วกดยืนยันการชำระเงินไปนะครับ แล้วก็ใส่รหัสพินของตัวเองนะครับ ถ้าเข้ามาถึงหน้านี้ก็แปลว่าการชำระเงินของเราเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับว่าแอปจะจ่ายช่วยแค่วันละ 150 บาทนะครับ ไม่ว่าเราจะซื้อของกี่พัน แอปก็จะจ่ายแค่วันละ 150 บาท โอเคครับผม คลิปก็จบเพียงเท่านี้ครับ แล้วอย่าลืมช่วยกดติดตามช่องของผม Ezy Earth ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับ ขอบคุณมากนะครับ